พัดลมไม่หมุนเช็คตรงไหนซ่อมตรงไหนมาดูพร้อมกันกับผมครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับใช้หูนะครับฟังที่มอเตอร์มัลติมิเตอร์ปรับไปย่านวัดอัคคีภัยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามนะครับพยายามอย่ามาสัมผัสบริเวณที่เป็นโลหะนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์การซ่อมพัดลมด้วยตัวเองให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าผมก็ไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับก็เป็นแค่พ่อบ้านธรรมดานะครับที่ชอบซ่อมและก็ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาซ่อมพัดลมตัวนี้นะครับให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพัดลมไม่หมุนนั้นนะครับจะเช็คตรงไหนบ้างแล้วก็ซ่อมตรงไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับครับผมและพัดลมที่ผมจะทำการเช็คและซ่อมวันนี้ก็คือมิล่านะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมขนาด 18 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาการและสาเหตุจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมจะทดสอบให้ทุกคนดูก่อนนะครับตอนนี้ผมทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับเปิดเบอร์1นะครับทุกคนอันนี้ผมเปิดเบอร์1แล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับตอนนี้ผมกดเบอร์1นะครับแต่พัดลมไม่ทำงานนะครับเงียบเลยนะครับ2 3ก็เงียบนะครับเดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงนะครับว่ามอเตอร์ทำงานหรือเปล่านะครับผมก็ใช้หูนะครับฟังที่มอเตอร์ ไม่มีเสียงเลยนะครับเงียบเลยนะครับทุกคนปิดนะครับต่อไปที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับก่อนที่จะทำการตรวจเช็คและซ่อมนะครับผมอาการไม่หมุนนะครับนิ่งเงียบอย่างนี้นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ผมซ่อมพัดลมของผมเองนะครับก็คือ1นะครับที่เจอบ่อยๆเลยนะครับอาจจะเป็นที่เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ2จะเป็นปลั๊กนะครับอาจจะสายขาดในนะครับก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลำดับแรกนะครับผมจะถอดตะแกรงนะครับเพื่อเช็คดูแกนด้วยนะครับว่าฝืดหรือเปล่านะครับ ใช้มือหมุนอย่างนี้นะครับทุกคน ลื่นฟรีดีอยู่นะครับทุกคนดูนะครับก็ถอดออกครับยังไงก็ต้องถอดไปล้างทำความสะอาดนะครับทุกคนดูนี่ ฝุ่นนะครับผมเต็มไปหมดเลย โอเคตอนนี้ผมถอดตะแกรงออกเรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะมาเริ่มทำการไล่ตรวจเช็คไปทีละจุดนะครับเดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันนะครับว่าผมจะตรวจเช็คจุดไหนบ้างนะครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับเขาบอกว่าฉลากติดไว้นะครับว่าปลอดภัยด้วยเทอร์โมฟิลแสดงว่าพัดลมตัวนี้มีเทอร์โมฟิลนะครับฉะนั้นผมจะเริ่มเช็คจากเทอร์โมฟิลก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับก็คือเทอร์โมฟิลขาดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเทอร์โมฟิลอยู่ตรงไหนก็วางพัดลมลงนะครับจากนั้นก็ทำการถอดฝาครอบมอเตอร์พัดลมออกนะครับก็เริ่มจากถอดตัวกดสายออกไปแล้วก็ฝาครอบด้านหลัง นะครับก็ถอดแล้วเราก็ขยับออกได้เลยนะครับฝุ่นเยอะมากนะครับทุกคน นี่นะครับฝุ่นก็คือตัวการสำคัญเหมือนกันนะครับทุกคน โอเคออกมาแล้วนะครับโอ้ทุกคนไม่แน่นะครับ thermofuse อาจจะไม่ขาดก็ได้นะครับทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับ capacitor นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นี่นะครับทุกคน capacitor ดูนะครับท้องบวมเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเสียหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดแล้วก็เช็ค capacitor ก่อนเลยนะครับวิธีเช็ค capacitor นะครับก็เราต้องตัดออกจากวงจรก่อนนะครับถึงจะเช็คได้ตัดออกมานะครับผมก็จะปอกสายนะครับทุกคนปอกสายเสร็จนะครับพยายามอย่าสัมผัสขั้วสองข้างพร้อมกันโดยตรงนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีประจุไฟอยู่ก็ได้นะครับถ้าไม่เสื่อมค่านะครับผมแนะนำให้ทำการช็อตขั้วทิ้งก่อนนะครับเนี่ยเอาขั้วมาแตะๆกันอย่างเงี้ยครับจะได้คลายประจุนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับทุกคนเช็คให้ดูนะครับเราจะวัด capacitor แล้วก็ต้องปรับไปย่านวัดค่าความเก็บประจุนะครับตัว F เนี่ยนะครับผมจะปรับไปที่ 20 UF นะครับผมตัวนี้นะครับค่า 2 ไมโครนะครับผมก็เดี๋ยวมาวัดกันนะครับว่าค่าจะได้ 2 ไมโครหรือเปล่านะครับผม เหลือ 1.52 เองนะครับทุกคนหายไปประมาณ 0.5 นะครับบวกลบ 5-10% นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ2ไมโครนะครับ2ไมโครบวกลบ 5-10% อาจตีไปเลย 10% นะครับลบ 10% ครับ 10% นะครับควรจะอยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับตัวนี้เหลือ 1 แค่ 1.5 เองนะครับถือว่าเสื่อมค่าลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผมเจอ 1 ปัญหาแรกแต่ผมนะครับวิเคราะห์ว่าประมาณ 1.5 เนี่ยพัดลมน่าจะยังหมุนอยู่นะครับแต่หมุนช้าแต่ทีนี้ไม่หมุนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ค thermofuse อีกนะครับทุกคนว่า thermofuse ขาดหรือเปล่า thermofuse นะครับจะอยู่ด้านในนี้นะครับอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ thermofuse ส่วนมากจะซ่อนๆอยู่ตามขดลวดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวถอดฝาครอบนะครับด้านหลังออก ก็ค่อยๆขยับออกนะครับทุกคนระวังขดลวดขาดค่อยๆขยับนะครับตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โอเคออกแล้วเป็นตลับลูกปืนนะครับทุกคนพัดลมรุ่นนี้ดีนะครับเป็นตลับลูกปืนมาเลยเดี๋ยวมาหา thermofuse กันนะครับต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัด cable tie ออกก่อนนะครับเดี๋ยวถอดแกนออกด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำงานสะดวกนะครับวิธีถอดสลักล็อกแกนของผมก็คือนี่นะครับทุกคนใช้ไม้นะครับรองแล้วก็วางลงไปนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันขดลวดหลุดหล่นนะครับก็ใส่สกรูคืนเข้าไปนะครับ เอาแล้วก็ถอดออกนะครับค่อยๆขยับดูนะครับถ้าทำแรงเดี๋ยวขดลวดขาดนะครับทุกคนเหมือนท่อหดหุ้มไว้นะครับนี่นะครับน่าจะเป็นบริเวณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะลองเอาคัตเตอร์นะครับปอกดูจริงๆด้วยครับนี่ thermofuse นะครับทุกคนอยู่ตรงนี้เจอแล้วนะครับแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าขาดไม่ขาดนะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมครับปรับไปที่ย่านวัดค่าสัญญาณต่อเนื่องนะครับถ้าไม่ขาดจะมีเสียงเดี๋ยวผมจะลองแตะขาของฟิวส์ทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมครับไม่ขึ้นนะครับแสดงว่า thermofuse ขาดนะครับผมสาเหตุที่ thermofuse ขาดเกิดจากความร้อนแน่นอนครับผมแล้วความร้อนเกิดจากอะไรนะครับก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็น boost นะครับน้ำมันอาจจะแห้งครับแต่ตัวนี้เป็นตลับลูกปืนนะครับน้ำมันไม่แห้งแน่นอนนะครับสองนะครับอาจจะเกิดจากการใช้งานที่ใช้งานหนักนะครับต่อเนื่องเลยนะครับผมก็ทำให้ความร้อนขึ้นนะครับยิ่งบ้านเรานะครับเป็นเมืองร้อนนะครับก็ยิ่งร้อนขึ้นไปใหญ่นะครับเกินที่พิกัด thermofuse รับได้นะครับผม thermofuse ตัวนี้นะครับทนได้ที่ 130 องศานะครับ thermofuse ขาดนะครับก็เราก็ไปหา thermofuse ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกนะครับความร้อนเกินนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามนะครับฝุ่นเข้ามาอุดตันช่องระบายอากาศนะครับเมื่อพัดลมทำงานแต่ว่าอากาศไม่สามารถถ่ายเทได้สะดวกความร้อนขึ้นนะครับ thermofuse ก็ขาดแบบนี้นะครับเป็นการป้องกันอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าร้อนเกินไม่มี thermofuse นะครับอาจเกิดอัคคีภัยได้นะครับผมมีบางท่านนะครับที่เคยคอมเมนต์เข้ามาถามผมว่าเราไม่ใส่ thermofuse ได้ไหมนะครับต่อตรงเลยได้ไหมทำได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า thermofuse นะครับมีความสำคัญมากนะครับทุกคนไม่แนะนำให้ต่อตรงนะครับต่อตรงใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าจะไม่มีอะไรเป็นอุปกรณ์ safety ให้เราเลยนะครับผมเดี๋ยวจะถอดตัวเก่าไปซื้อนะครับที่ร้าน โอเคนะครับตัดไปเทียบที่ร้านนะครับผมถ้าผมก็ได้มาแล้วนะครับ2ตัวนะครับไว้เป็นอะไหล่นะครับผมก็มาตัดขาออกความยาวใกล้เคียงของเดิมนะครับผม ครับเรียบร้อยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่ท่อหดเข้าไป นะครับใส่ก็จะเหลือปลายออกมาแบบนี้นะครับเราก็เอาไปแตะเลย นะครับแตะนิดเดียวก็อยู่แล้วครับถ้าหัวแรงร้อนๆนะครับนี่เราก็มาเก็บสายแล้วก็เอา thermofuse นะครับวางให้ติดกับขดลวดนะครับพับๆแล้วก็ติดกับขดลวดเก็บให้เหมือนเดิมครับจากนั้นเราก็ใช้สายรัดรัดไว้เหมือนเดิมนะครับผมสายรัดที่ใช้รัดแนะนำว่าเป็นแบบชนิดที่ทนความร้อนสูงหน่อยนะครับผมหรือไม่ก็ใช้เชือกแบบนี้นะครับที่เขารัดนะครับก็จะดีนะครับรัดเลยนะครับ รัดแล้วเราก็ตัดออก เปลี่ยนเสร็จแล้วเก็บสายเสร็จแล้วเราก็ประกอบคืนครับ ก่อนที่จะประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนนะครับว่ามอเตอร์ทำงานหรือยังก็เดี๋ยวเอา capacitor ตัวใหม่มาเปลี่ยนด้วยนะครับ หุ้มท่อหดเลยนะครับให้ทุกคนสังเกตที่แกนตรงนี้เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการเปิดทดสอบนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับพยายามอย่ามาสัมผัสบริเวณที่เป็นโลหะโดยตรงนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับเปิดพัดลมนะครับทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับเบอร์1นะครับ มาแล้วครับเบอร์2เบอร์3โอเคตอนนี้มอเตอร์หมุนแล้วนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับไม่รู้นะครับว่าจะหมุนแรงหรือไม่แรงครับเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมกันกับผมนะครับว่าจะกลับมาหมุนแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมประกอบคืนก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบคืนก็อย่าลืมทำความสะอาดกันด้วยนะครับทุกคน ปัดฝุ่นออกให้หมดนะครับ และนี่ก็คือฝาครอบที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับทุกคนเอาฝุ่นออกนะครับไม่อุดตันรูระบายอากาศละครอบเข้าไป ตะแกรงที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยใส่เข้าไปนะครับตามด้วยตัวล็อกตะแกรงนะครับเรียบร้อยต่อไปก็ใบพัดนะครับ และก็สุดท้ายครับฝาครอบตะแกรงนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยเล็งให้ตรงเรียบร้อยครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าพัดลมจะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับลมจะแรงหรือเปล่านะครับมาดูพร้อมกันครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเบอร์1นะครับคนดูพร้อมกันนะครับ1 2 3 เบอร์หนึ่งนะครับมาแล้วนะครับลมเบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงลมโอเคนะครับอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ มาดูเบอร์สามกันนะครับ อ๋อลมแรงใช้ได้ครับ แรงอยู่นะครับนี่นะครับทุกคน เบอร์สาม โอ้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  พัดลมกลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการซ่อมพัดลมด้วยตัวเองค่าอะไหล่ก็จะประมาณไม่เกิน50 บาทนะครับฟิวส์ก็ตัวละ10 บาทนะครับ capacitor น่าผมจำไม่ผิดน่าจะตัวไม่เกิน20 บาทหรือ25 บาทเนี่ยนะครับผมสั่งมาจาก Shopee นะครับมันนานแล้วจำไม่ได้ถ้าพัดลมที่บ้านนะครับมีอาการแบบนี้นะครับก็ลองตรวจเช็คดูนะครับส่วนอะไหล่นะครับถ้าแถวบ้านไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สั่งซื้อไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเลือกซื้อตามสเปคของพัดลมตัวเดิมของท่านได้เลยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ